สุขาดี มีความสุข โรงเรียนวัดกรับพวง ดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการตาม ห้า ส ดังนี้ หนึ่ง สะอาด ห้องน้ำของเรามีการจัดเวรประจำวัน นักเรียนมาช่วยกันทำความสะอาดในทุกๆวัน กลิ่นหอมสะอาดน่าใช้งาน สอง สะดวก ห้องน้ำของเราไม่เปลี่ยวหรือลับตา เพราะอยู่ใกล้กับอาคารเรียน เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมทั้งมีห้องน้ำที่รองรับสำหรับผู้พิการไว้ให้บริการ สาม ห้องน้ำมีระบบน้ำ ระบบไฟ ทั้งภายนอกและภายใน ปลอดภัยเหมือนใช้งานห้องน้ำที่บ้านตัวเอง สี่ สุขลักษณะ ห้องน้ำสะอาด มีกลิ่นหอม มีการระบายอากาศที่ดี มีน้ำใช้ที่สะอาด เพียงพอต่อการใช้งาน ห้า สวยงาม สภาพแวดล้อมสวยงาม มีป้ายแยกห้องน้ำชายหญิง รวมไปถึงป้ายห้องน้ำสำหรับคนพิการ มีถังขยะตั้งอยู่บริเวณอ่างล้างมือ และมีการรับฟังความคิดเห็นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สร้างความประทับใจต่อผู้มาใช้บริการ